ครับผมเอาละครับสงกรานต์นี้นะครับใครอยากมีรถกลับบ้านนะครับเท่ๆหล่อๆเป็นของตัวเองขับไปแล้วเพื่อนมองขับไปแล้วเพื่อนอิจฉานะครับเอาละครับมาเลยครับผมมาที่ 999 บ้านสุวิทย์เรามีรถหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งแบบนี้นะครับนี่อย่างคันนี้เป็นรีโว4ประตูปี 2015 นะครับแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยใส่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ใส่แม็กซิ่งทรงยีราฟแคะของใหม่นะครับนี่ของใหม่นะครับที่เราแถมให้เลยนะครับแต่งเป็นหน้า Rocco ครับผมนี่เลยโอ้โหโคตรหล่อเลยคันนี้เป็น4ประตูครับท่านผู้ชมนะครับและประตูนะครับทางทีมงานเราก็ wrap Kevlar หุ้ม Kevlar ให้แบบนี้นะครับ หล่อๆแบบนี้ครบเครื่องแบบนี้ครับผมรู้ไหมครับว่าใช้เงินดาวน์เพียงเท่าไหร่นะครับบอกไปเลยครับผมว่าใช้เงินดาวน์เพียง9บาทเท่านั้นเองนะครับ9บาทละรับรถได้เลยนะครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับอ้าวดาว9บาทไม่พอนะครับค่างวดแรกทางเต็นท์จ่ายให้ท่านผู้ชมทางเต็นท์จะให้1งวดนะครับเท่ากับลูกค้าได้ขับฟรี90วันนะครับประกันภัยแถมให้อีก1ปีนะครับทะเบียนพรบต่อเรียบร้อยนะครับและมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก1ปีนะครับช่วยเหลือยังไงท่านผู้ชมสมมติว่าลูกค้าท่านใดก็ได้ขับรถไปเกิดไปยางแตกยางรั่วน้ำมันหมดแบตเตอรี่เสื่อมกุญแจหายสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรได้24ชั่วโมงท่านจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยเราช่วยเหลือได้24ชั่วโมงนะครับรถซิ่งแบบนี้ดาวเพียง9บาทท่านผู้ชมรีบมาอยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะครับดาวเพียง9บาทเท่านั้นเองนะครับเรามีหลายสีหลายแบบนะครับหรือว่าเป็นนี่เลย Rocco Cab นะครับตัวนี้เป็น Rocco Cab นะฮะสีดำคันนี้ปี 2019 นะครับคันนี้ปี 2019 เป็นหน้า Rocco นะครับนี่เป็นหน้า Rocco ใส่แม็กซิ่งเหมือนกันครับผมตัวนี้ยางจะใหญ่หน่อยนะครับ265/60นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ท่านผู้ชมนะฮะซึ่งเราแถมมาเลยใครจะได้รถหล่อๆซิ่งๆแบบนี้นะครับมาได้เลยนะครับที่ 999รถบ้านสุวิทย์ไม่ผิดหวังแน่นอนมีรถให้เลือกมากกว่า400คันนะครับ Rocco คันนี้นะครับขายเพียง 549,000 บาทนะครับขออภัยครับผม 519,000 บาทนะครับรถในตัวหรือว่าเป็นสีขาวแบบนี้ จัดทรงเตี้ยๆหน่อยนะครับสีขาวแบบนี้ทรงเตี้ยวันนี้เราดู Rocco ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูรถของถูกๆรถเก๋งของถูกนะครับ Rocco ไปก่อนนะครับอันนี้นะครับปี 2016 สีขาวโบ๊ะเลยนะฮะใส่หน้ากระจัง Rocco นี่เลยนะครับ ถ้าเป็นปี 2016 เนี่ยจะเป็นรีโวอยู่หน้าเดิมอยู่นะครับแต่ว่าทางทีมงานเราว่าเพิ่มความหล่อหน่อยเสริมความหล่อหน่อยครับใส่เป็นหน้า Rocco เข้าไปนะครับหล่อเลยแม็กใหม่ยางใหม่แถมให้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มคันนี้ราคา 519,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ดาว9บาท จบเลยนะครับค่างวดฟรี1งวดขับฟรี90วัน นะครับมีหลายสีนะครับสีขาวไปก่อนวันนี้นี่นะครับท่านผู้ชมหน้ารีโวจะเป็นแบบนี้ แต่คันที่ผ่านมาเราทำเป็นหน้า Rocco เรียบร้อยนะครับโปรโมชั่นอย่าลืมนะครับผม ดาว9บาทขับฟรี90วันจ่ายค่างวดให้อีก1งวดนะครับ9บาทออกรถเลยนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะ รถเก๋งเราก็มีท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้ แบบนี้ครับผม Toyota Altis นะครับปี 2014 1.6G นะครับคันนี้ราคา 459,000 บาทคันนี้ก็ออกรถเพียง 9 บาทตามป้ายท่านผู้ชมนี่เลย นี่นะฮะ 9 บาทออกรถได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ดูรถรายละเอียดรอบรถนะครับเอาเป็นว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลย หรือจะเป็นอัลติสคันนี้ครับผมนะครับปี 2011 นะครับคันนี้ราคา 339,000 บาท 9 บาทเอารถไปขับนะ เขาบอกว่านั่งหลายคนนะกลับบ้านสงกรานต์ไปไหนมาไหนนะครับนั่งรถเมล์นั่งเรือนั่งรถโดยสารนั่งรถไฟเป็นอันตรายตอนนี้เป็นโรคติดต่อทางเขาเรียกว่าทางอากาศอยู่เรียกว่าทางลมหายใจหรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าโควิด -19 นั่นเองนะครับอันตรายมีรถส่วนตัวขับสบายใจนะครับหรือว่ามาดูคันนี้ครับผม Toyota Vios คันนี้เป็นปี 2015 นะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัว G นะครับราคา 419,000 บาทคันนี้ดาว 9 บาทนะครับ นะหรือว่าเป็นคันนี้ครับผมนะฮะสีดำเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ปี 2015 นะครับราคา 419,000 บาทเช่นเดียวกัน Toyota Vios อยากดูของถูกไหมเดี๋ยวพาไปดูนี่ มาดู Vios คันนี้ดีกว่านะครับนี่สีขาวโบ๊ะเลยนะครับดาว 9 บาท ใครมาปักป้าย 6 บาทเนี่ย 6 บาท <laughs> นะฮะใครปักป้าย 6 บาทครับผมนะครับคันนี้ปี 2013 ครับขออภัยปี 2012 ครับผมราคา 300,000 เท่าไหร่วะเนี่ยรถมันเยอะท่านผู้ชมนะครับบางทีจำไม่หมดนะครับ 339,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทแต่ว่าปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือนผ่อนประมาณ 4,000 นะครับเอาไปขับดาว 9 บาทเท่านั้นเองหรือเป็นคันนี้ครับผมปี 09 ครับ Vios ใครชอบของถูกดูคลิปนี้ไม่เสียฟรีแน่นอนนะครับนะฮะคันนี้ Vios ปี 09 นะครับราคา 259,000 บาทดาว 9 บาทผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท ปีแรกผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับหรือว่า Eco Car นะครับเล็กๆแบบนี้นะครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับนี่แบบเล็กๆแบบนี้ปี 2019 ด้วยนะครับส่วนล้อแม็กเราก็ใส่ให้นะไม่น้อยหน้ารถกระบะนะบอกไว้ก่อนนี่เลยนะครับแม็กซิ่งนะครับนี่เลยของใหม่นะครับใส่ให้สีดำแบบนี้นะครับราคา 349,000 บาทท่านผู้ชมรถปี 2019 นะครับเอาแบบนี้นี่จะให้ดูป้ายนะครับ ก็ผมจะให้ดูป้าย 349,000 บาทคันนี้ลดไปสัก 10,000 บาทนะครับปิดท้ายคลิปนะฮะ 10,000 บาทลดไป 10,000 บาทนะครับ เหลือ 339,000 คันนี้ก็ดาว 9 บาทท่านผู้ชมเราไม่มีเพียงรถแค่ที่ผ่านมานะครับมีรถตอนเดียวแล้วก็มีรถตู้หลังคาสูงหลังคาเตี้ยเราก็มีรถกระบะที่ไม่แต่งเดิมๆเราก็มีอยากดูรถตู้ไหมเดี๋ยวพาไปดูท่านผู้ชมมานะครับอย่างเห็นรถพวกนี้ครับผมนี่เลยรถโอ้โหรถคล้ายๆ SUV แล้วก็มีนะครับรถแล้วแต่ดาว9 บาทท่านผู้ชมนะครับนะฮะอยู่ที่ไหนนะครับจังหวัดไหนก็ออกรถได้นะครับนะไปดูรถตู้นะครับไป รถตู้เราก็มีนี่เป็นหลังคาเตี้ยนะครับส่องไปเลยนะครับ หลังคาเตี้ยเขาเรียกว่ารถตู้คอมพิวเตอร์ไฮเอ็ดนะครับปี 2013 คันนี้นะครับราคา 589,000 บาทนะครับเซลล์หนุ่มลดให้เต็มๆไปเลยคันนี้ 589,000 แล้วก็มาซูมสคบสิ 589,000 บาทนะครับขายครับผมแต่ไม่ขายราคานี้ขาย 569,000 บาทคันนี้ดาว9บาทเอา ดาว9บาทออกรถไปเลยนะครับฟรีทั้งงวดอีกหนึ่งงวด นะครับขับฟรี90วันประกันภัยแถมให้โอ้โหเป็นไงครับผมรถตู้คอมพิวเตอร์หลังคาสูงเราก็มีแบบนี้คันนี้ครับผมราคา 759,000 บาทอันนี้ปี 2013 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับใครจะรถรับส่งนักเรียนนะครับวิ่งทัวร์ได้หมดนะครับวันนี้ดาว9บาทเกียร์ธรรมดาคันนี้มาดูเกียร์ออโต้ คันนี้เกียร์ออโต้ปี 15 ครับผมนะครับเครื่องยนต์ดีเซลหมดนะครับคันนี้ก็ออกเป็น9บาทท่านผู้ชมนะครับ 999รถบ้านสุวิทย์มีรถให้เลือกมากกว่า400คันนะครับอยากให้มาสัมผัสอยากให้ไปลองกับกี่อยากให้ลองโปรโมชั่นนะครับอย่าลืมครับผมวันอาทิตย์นี้นะครับเราก็จัดโปรโมชั่นรีบมานะครับวันนี้สวัสดีครับ